โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลลุโบะบายะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสอง คน ระดับอนุบาล หกสิบสอง คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้องเรียน ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม จำนวน สาม ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน หก ห้องเรียน ปัจจุบันมีนายอับดุลเราะห์มาน ดือราซอ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ เป็นโรงเรียนที่มีชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างเครือข่ายในการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมีชุมชนเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม และเป็นพลเมืองที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงเรียน ในพื้นที่ก็มีความเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติดและอบายมุข ดังนั้นเพื่อให้สถานศึกษามีระบบป้องกันที่เข้มแข็ง จึงได้ดำเนินการ ห้า มาตรการ กลยุทธ์ สี่ต้อง สองไม่ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดบอร์ดการรณรงค์สูบบุหรี่ แผนผังคณะทำงานของห้องเรียน
สวัสดีค่ะ
และจัดทำโครงงานยาเสพติดทุกชั้นเรียน
หัวหน้าฝ่ายการเรียนวันนี้จะมานำเสนอเรื่องโครงงานยาเสพติด เรื่องภัยอันตรายจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การสูบบุหรี่และการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นพฤติกรรมที่พบมากในสังคมปัจจุบัน แม้ว่าจะมีการรณรงค์ให้ลดหรือเลิกบุหรี่ แต่การใช้บุหรี่ยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง โครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาภัยร้ายจากการสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงวิธีการป้องกันและการเลิกบุหรี่ จุดประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อศึกษาผลกระทบต่อสุขภาพจากการสูบบุหรี่และการใช้บุหรี่ไฟฟ้า สอง เพื่อศึกษาถึงโทษและลักษณะของบุหรี่ สาม เพื่อศึกษาความรู้เรื่องเรื่องโรคต่างๆของการสูบบุหรี่ วิธีการดำเนิน ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นวางแผน จากการประชุมกลุ่มเพื อค้นหาเรื่องที่ต้องการศึกษาสมาชิกกลุ่มรวมกันวางวางแผนในการทำงาน แบ่งหน้าที่ออกเป็นหัวข้อ
มีการให้คำปรึกษาโดยคุณครูประจำชั้น มีกิจกรรมเอื้อเฟื้อคุณธรรม เดินรณรงค์ และแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ทุกชั้นเรียนได้จัดทำสมุดบันทึกการปฏิบัติงานสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาได้มอบประกาศและรางวัล ให้กับนักเรียนที่ได้ปฏิบัติงานดีเด่นของห้องเรียนสีขาวทุกชั้นเรียนของแต่ละเดือน หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการการปลอดบุหรี่ โดยโรงเรียนได้ติดประกาศตามอาคารเรียนต่างๆ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น การจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด โดยมีคณะครูและนักเรียนเดินร่วมกัน กิจกรรมบูรณาการการจัดการเรียนรู้ เช่น ศีละ กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยครูประจำชั้น สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ทุกชั้นเรียนโดยครูประจำชั้น สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานข้อมูลการใช้สารเสพติดไปยังหน่วยงานต้นสังกัด มาตรการที่สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการจัดทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โดยครูเวรประจำวันของแต่ละวัน เป็นผู้ให้คำปรึกษา มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียนในแต่ละวัน สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีคุณครูเป็นผู้รับผิดชอบของแต่ละชุมนุม มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
วันนี้พวกเรามาประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานในภาพรวมของโครงการโรงเรียนสีขาว
โดยมีการจัดประชุมเพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน โดยหัวหน้าแกนนำ มีคณะครูเป็นที่ปรึกษา
ปลอดยาเสพติด
เพื่อ
และอบายมุขปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
วางแผนการปฏิบัติงานตลอดปีการศึกษา
วันนี้ได้ทำหน้าที่ตรวจอาคารเรียนที่สอง ได้พบว่ามีนักเรียนชาย ป ห้า โดดเรียนหลังอาคารสอง ได้กล่าวตักเตือนและและและแจ้งครูให้ให้ครูทราบ ขอบคุณครับ
ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายร่วมกัน ในการยกระดับการป้องกันยาเสพติดภายในโรงเรียน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู เช่น กิจกรรมครูแด กิจกรรมค่ายคุณธรรม ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ความสำเร็จตลอดการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในรอบปีที่ผ่านมา ทำให้ครูบุคลากรทางการศึกษาปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมีชุมชนเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม และเป็นพลเมืองที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข